ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pirate Rock Channel และนี่คือ หนึ่งเกมในรอบปีที่ได้อัดใหม่ ไปยังอะไปดิ เออ คันเมาส์แล้วเนี่ย อืม เออ ต้องให้ดู วิ่งไม่ได้เล่นเกมก่อน เล่นเกมก่อนดิวิ่งไม่ได้ อยู่ฝั่งไหนนะให้อยู่ฝั่งไหนเนี่ย ตำรวจอะเอาไหลไหล ไหลไหล โอ้ไหล เอาไปดิมาฟันกันทำไมเล่า เอาอย่าเบียดดิ เอ้ย เทพอ้าวไอ้เหี้ย เอิ่มขอโทษนะ อืม เอออย่าสนใจข้า เออไปไป เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป เอาไป เออปั๊บ ดีดีเอาไป เออเดี๋ยวครั้งเดียวดีแล้ว เอาไป ได้ได้ ได้ มันเดินยังไงเนี่ย เอ้ยติด ติด เฮ้ยจะ เฮ้ยจะเฮ้ย เฮ้ยจะ เฮ้ยจะอ้าว ไม่เคยเล่น ไม่เป็นไร ไปไหนแล้วโจรอ่ะ เฮ้ยอะไรแล้วเฮ้ย เอ้ามาคุยกันก่อนคุยกันก่อน ให้กำลังใจ ให้กำลังใจ อืม <laughs> โอ้ยเอาตายเลย แหมถ้าตายนี่มันโคตรเท่อะ คุยอย่างนี้คุยอย่างไปยัง อืม ตาย <laughs> เออเฮ้อ โคตรหา อ่าประชุม นั่ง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  นั่งนั่งก่อนนั่งก่อน เออนั่งนั่งเออนั่งนั่ง <laughs> ไปไหนกันแล้ว ยืนเรียงกันยืนเรียงกัน จะแนะนำตัว เออเอาจะแนะนำตัวเนี่ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนอะไรวะ เอาตาย เอา เออ ตายแบบรวดเดียว เอามามามาไปยืนแนะนำตัวกัน ไม่ทันละเออตายละ ฮะ ไม่รู้ดิ โอ้ย บายบายโชคดีทุกคน อืมอืมไม่ได้แดกหรอก เอ้ยเอาโห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะถ้ามึงหมุนไวขนาดนี้กูจะวิ่งยังไงวะ อ๋อมีเวลาหยุด อ่าสละชีพ เดี๋ยวพิจารณาศพก่อน อืม เป็นการ อ้าว อื้อหือ เจอหลอกเจอหลอก โอ้โหยากเลย ไป เย็ด อ้าว อ้าว เอาใหม่เอาใหม่ อ้าวไอ้แม่งรอดเฉย อ้าวกูตายเฉย เหรอ อ๋อ เอาเฮ้ยจะหลุดวะ พี่จะหลุดวะเฮ้ย หลุดแล้วเฮ้ย พี่ ปับ หลุด